ความฝันของนักดนตรีทุกคนอยากจะให้เขารู้จักเรามั่ง อยากจะเล่นต่อหน้าคนเยอะๆนั่นเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมาก ผมชื่อนายสามารถทินวงแยครับผมเป็นมือเปียโนตอนนี้อายุหกสิบปีครับ เคยเล่นสูงสุดเลยก็ประมาณ สี่ที่ ต่อวันนะ การได้ไปหลายๆที่มันเป็นอ่ายังไงล่ะ ที่หนึ่งมันอีกบรรยากาศหนึ่ง พอเกิดอีกที่เนี้ยเราเล่นอีกแนวหนึ่งแต่พอไปเล่นอีกที่หนึ่งเราต้องเปลี่ยนแนวละเปลี่ยนแนวมั่งแล้วก็เจอแขกใหม่ๆเจอแขกหลายๆแบบหลายๆแบบอะไรเงี้ย เราเล่นเราได้ยินเสียงที่เราคุ้นเคยมัน พอได้จับมันมามันเหมือนแบบมันมีแรงกระตุ้นขึ้นมา นั่นเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากว่าเล่นต่อหน้าคนเยอะๆ ผมเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ผมเรียนตอนจบมา หันมาเล่นเต็มตัวผมเลยเล่นดนตรีมาตลอด ช่วงนั้นก็พูดตรงว่า เหลือกินเหลือใช้อ่ะ แล้วก็มาพังเพราะว่ามันเป็นช่วงขาลงเพราะว่าหนึ่งคาเฟ่ปิดเป็นว่าเล่นเพราะว่าเขาเขาเปิดคอมกัน นะครับแล้วก็ ผับเคยมีก็ยุบไปเยอะ เพลงสากลที่เราเคยเล่นแล้วก็มันก็ยุบไปเยอะ จากคนที่เคยมีทุกอย่าง กลายเป็นร่วงจากคนอยู่นี่ ร่วงมาลงเหวปุ๊บ สวัสดีครับผมชื่อเด๋อ ชื่อจริงชื่อนายสามารถถิ่นวงแยเป็นคนไร้บ้านครับ